อยากได้สามีฝรั่งรวยๆ เขาไม่อยากทำงาน เขาอยากให้สามีเลี้ยงไปตลอดชีวิต และรับผิดชอบลูกเขาด้วย และอยากได้สมบัติ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับป้าแก้วชาแนล อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์นะคะ ที่ประเทศอังกฤษร้อนมากนะคะ ไม่ได้เวอร์นะคะ ร้อนมากจริงๆวันนี้นะคะ 22 องศา เห็นว่าวันจันทร์จะ 25 องศานะคะ แล้วก็ วันศุกร์ฝนจะตก เห็นเขาว่าอย่างนั้นนะคะ ตกมาเหอะ ร้อนมาก ร้อนจริงๆนะคะ วันนี้จนน้องสาวบ่นร้อนนะคะ ปกตินางจะหนาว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 ตลอดนะคะ แต่วันนี้นางก็มาเอาพัดลมที่บ้านไปนะคะ <laughs> นางร้อน วันนี้ป้าแก้วมาคุยกันเรื่องนี้นะคะ คือ คุณเพ็ญทิพย์นะคะ มาคอมเมนต์ ในช่องป้าแก้วนะคะ เธอบอกว่ามีคนพูดกับดิฉันว่าตัวเขาเองอยากได้สามีฝรั่งรวยๆ เขาไม่อยากทำงาน เขาอยากให้สามีเลี้ยงไปตลอดชีวิต และรับผิดชอบลูกเขาด้วย และอยากได้สมบัติของสามีด้วย เขาบอกว่าถ้าเขาจะมีสามีเขาจะต้องได้อะไรจากสามี ดิฉันฟังแล้ว ดิฉันก็ได้แต่เงียบค่ะนะคะเธอบอกแบบนี้ ซึ่ง <laughs> ถ้าถามว่ามันเป็นความคิดเป็นที่ผิดไหม ไม่ผิดนะ ทุกคนสามารถคิดสามารถฝันอะไรในสิ่งที่ตัวเองต้องการได้นะคะ แล้วเพื่อนของท่านเนี้ยบอกว่าต้องการสามีฝรั่งรวยไม่อยากทำงานอยากอยู่บ้านเฉยๆอยากให้สามี support ทุกอย่างนะคะ คือเธอเป็นคนไม่โกหกตัวเองนะคะ ไม่โกหกตัวเอง คือต้องการแบบไหนก็บอกไปตรงๆ แต่จะหาได้หรือไม่ได้นั่นคืออีกเรื่องหนึ่งนะคะ ทุกคนมีสิทธิ์คิดมีสิทธิ์ฝัน บางคนก็จะบอกว่า ไม่มีหรอกฝรั่งแบบเนี้ย บางคนก็เจอมาแล้วนะคะ แต่คนเรานะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน อย่างป้าแก้วเคยพูดในหลาย ๆ ครั้ง มันจะต้องทำงานนะคะทำงานหาเงิน ยิ่งคนรวยๆนะเขายิ่งขี้เหนียว เขายิ่งไม่ใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยนะคะป้าแก้วมีเพื่อนหลาย ๆ คนที่ได้สามีรวย เขาก็ดูแลแต่ลูกแต่เมียเขา แล้วถามว่าญาติพี่น้องฝ่ายเมียมาวุ่นวายอะไรไหม ก็ไม่นะคะ ไม่วุ่นวาย แล้ว เขาหาเงินมาด้วยความยากลำบาก เขาไม่ต้องการที่จะเอามาปรนเปรอเราและครอบครัวเราแน่นอนนะคะ นอกจากว่า อยากได้ก็หาเอาเองนะคะ มีเพื่อนหลายๆคนที่ได้สามีต่างชาตินะคะมาทำงาน สามีก็เป็นมนุษย์ทำงานเหมือนกัน บางคนก็ได้สามีที่เป็นนักธุรกิจนะคะ แต่ส่วนใหญ่เขาจะบอกว่า ถ้าคุณอยากได้เงินส่งไปให้ทางครอบครัวคุณ โอเค คุณสามารถทำงานหาเงินส่งไปได้ ฉันไม่ยุ่งวุ่นวายกับเงินของคุณ แต่ค่าใช้จ่ายในบ้านทุกอย่าง โอเค ฉันจะดูแลนะ แต่เงินของคุณ เงินในส่วนทำงานของคุณ คุณอยากส่งให้เท่าไหร่ คุณก็ส่งไป คุณอยากเก็บก็เรื่องของคุณ นั่นคือเงินของคุณ เขาจะบอกแบบนี้นะคะ ถามว่าเขาจะส่งให้ครอบครัวเราไหม ถ้าเขาจะดูแลนะคะ เขาก็คงจะดูแลแต่พ่อแม่เรานะคะ หรือถ้าคุณมีลูกติด เขาก็จะดูแลลูกติดของคุณ แต่ถ้าโตแล้วก็ไม่สามารถที่จะดูแลได้บ่อยๆ ตลอดชีวิตทุกๆเดือนนะคะ แต่ถ้าคุณไม่มีทั้งลูกติด ไม่มีทั้งพ่อแม่ แต่คุณมีญาติพี่น้องนะคะ อันนี้มันก็แล้วแต่กรณีไป บางคนฝรั่งสามีคุณบางคนเขาก็ช่วย บางคนเขาก็ไม่ช่วยนะคะ บางคนแม้แต่พ่อแม่ของผู้หญิง เขาก็ไม่ช่วย ลูกคุณโตแล้วเขาก็ไม่ช่วยนะคะ มันก็แล้วแต่ว่าคุณจะเจอลักษณะไหน แต่ส่วนมากนะคะ ผู้หญิงไทยเวลาแต่งงานกับฝรั่ง ทุกคนก็จะหมายมั่นปั้นมือแล้วก็จะคิดว่าได้ฝรั่งรวย เมื่อได้ฝรั่งรวยแล้ว ดังนั้นอย่าทิ้งพ่อแม่นะ คุณจะต้องดูแลพ่อแม่ ดูแลญาติพี่น้องที่ยังยากจนอยู่ ยังลำบากอยู่ อย่าเห็นแก่ตัว ซึ่งหลายๆคนนะคะ ลืมคิดไปว่า เฮ้ย เราก็แค่ได้ผัวฝรั่งนะคะ ไอ้การที่เราได้ผัวฝรั่ง ไม่ใช่ว่าเราจะกลายเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืนเพียงแค่เรามีผัวฝรั่งแค่นั้นนะคะ คือฝรั่งเขาก็คน เราก็คน ฝรั่งเขาก็แค่ผู้ชายคนหนึ่งที่เรามาแต่งงานเป็นผัวเมียกัน แค่นั้นเองนะคะ ส่วนใครจะรวยหรือไม่รวย คุณบางคนนะ ได้ผัวจนๆเนี่ย ผัวยัง support ยังดูแลครอบครัวที่ไทยเราดีกว่าอีกหลายๆคนที่ได้ผัวรวย แต่สามีไม่ให้อะไรเลยนะคะ ดูแลแต่เมียนะคะ ดูแลแต่เมีย คือเมียอยากได้อะไรอยากซื้ออะไร เขาซื้อให้ เขาปรนเปรอให้ทุกอย่าง แต่เวลาขอเงินเขาไม่ให้ ขอเงินไปดูแลครอบครัวที่เมืองไทย เขาก็ไม่ให้นะคะ ส่วนมองไปอีกครอบครัวหนึ่งสามีก็เป็นมนุษย์ทำงานมนุษย์เงินเดือนนะคะ แต่ถามว่า เวลาทางบ้านเดือดร้อน เมียมาขอเงินสามีเพื่อที่จะไปช่วยทางบ้าน เขาก็พยายามช่วยนะคะ ช่วยในกำลังที่เขาพอจะช่วยได้ คือไม่เกินกำลังของเขานะคะ มันก็เป็นอะไรแตกต่างกัน แต่ไม่ใช่ว่าฝรั่งทั้งหมดจะเป็นอย่างนี้นะคะ บางทีคนรวยเขาก็ไม่มายนะคะ มันเขาก็ดูแลครอบครัวที่เมืองไทยเป็นอย่างดีนะคะ บางทีฝรั่งที่ไม่จนบางทีเขาก็เห็นแก่ตัวเขาก็ไม่ดูแลเราไม่ดูแลลูก ไม่ดูแลพ่อแม่เราที่เมืองไทยนะคะมันก็แล้วแต่ว่าเราจะเจอแบบไหนนะคะ อย่างน้องคนนี้ที่บอกว่าอยากได้ฝรั่งรวยๆคุณ เราไม่รู้หรอกว่า เราชอบฝรั่งคนนี้เฮ้ยมึงรวยกูชอบมึง ถามเขาก่อนไหมว่าเขาชอบคุณไหมนะคะ แล้วไอ้การที่คุณบอกว่าจะมานั่งนอนๆอยู่บ้านเฉยๆ ให้สามีปรนเปรอให้สามี support ทั้งบ้าน ก็มีนะคะ คนไทยหลายคนมีค่ะ ที่ได้ผัวแล้วก็ตัวเองก็อยู่บ้านแล้วสามีก็ส่งเงินให้พ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ลูกที่อยู่เมืองไทยใช้ อันนี้ก็มีนะคะ แต่ถ้าถามว่าคนเราจะโชคดีทุกคนไหมไม่นะไม่โชคดีทุกคน อย่างหลายคนแต่งงานมาทำงานหาเงินช่วยกันผัวเมียทำงานสองแรงแข่งขันทำงาน เพื่อที่จะมาใช้จ่ายภายในครอบครัวของตัวเองดูแลลูกตัวเองดูแลครอบครัวตัวเองค่าใช้จ่ายค่าบิลค่าน้ำค่าไฟค่าสารพัดค่า เอาเงินต่างคนต่างทำงานก็เอามารวมกันมาแชร์กัน มันไม่ได้หมายความว่าฉันต้องจ่ายเงินให้ผัว มันไม่ใช่ มันเป็นการดูแลซึ่งกันและกันเป็นการแชร์เงินที่หามาได้ในค่าใช้จ่ายทุกอย่างร่วมกัน ก็เหมือนเราได้ผัวคนไทย ถ้าเรามีงานทำสามีก็มีงานทำเราก็จะมาช่วยกันในค่าใช้จ่ายภายในบ้านจริงไหมคะ หรือว่าคุณคือเงินผัวก็เงินผัวเงินเมียก็เงินเมียไม่ใช่นะคะ มันเป็นเงินของเราสองคนที่จะมาดูแลภายในบ้าน แต่ถ้าถามว่าทุกคนคิดแบบนี้ไหมก็ไม่นะคะ บางคนแต่งงานไม่ว่าจะกับคนไทยหรือคนต่างชาติ คนใช้เงินคนละกระเป๋า เงินมึงก็เงินเงินกูก็เงินมึงเออเงินกู แต่บางคนเงินผัวก็คือเงินเรา เงินเราก็คือเงินเรา <laughs> แล้วผัวก็จะให้เมียถือเงินบริหารเงินนะคะ ทุกอย่าง แต่ของป้าแก้วเนี่ยป้าแก้วทำงานนะคะ สามีเป็นคนบริหารจัดการเงินทุกอย่างนะคะ ในบัญชีป้าแก้ว สามีจะรู้ทุกอย่างนะคะแกก็จะบริหารจัดการเงิน แต่ถ้าถามว่า หลายคนบอกว่า เอ้า ไม่กลัวผัวจะหักหลังเหรอ หรือว่าเขาเอาไปให้ผู้หญิงอื่นเหรอ คือเราแก่มาขนาดนี้แล้ว เราต้องไว้ใจซึ่งกันและกันนะคะดังนั้นแล้วป้าแก้วไม่เคยระแวงเรื่องสามีจะ จะหักหลังหรือเอาเงินไปใช้แบบสุรุ่ยสุร่ายนะคะ คือการที่เราจะไว้ใจใครคนหนึ่งหมายถึงว่าเขาทำตัวดีนะเขาไม่เคยทำอะไรให้เราหวาดระแวงเลย เหมือนเราได้สามีเจ้าชู้นะคะ เขาเคยนอกใจเราครั้งหนึ่งแล้ว ถ้าเราอยู่กับเขาทนอยู่กับเขา เราจะต้องหวาดระแวงในใจตลอดเวลา ถึงแม้ว่าเขาจะเลิกเจ้าชู้ แต่บาดแผลในใจเราก็ยังมีอยู่ใช่ไหมคะเราก็ยังคิดแล้วก็ยังหวาดระแวง กลับบ้านผิดเวลาเราก็จะคิดแล้วเฮ้ยมันไปกับผู้หญิงอื่นไหมเฮ้ยฉันจะต้องเช็คมือถือมันเฮ้ยฉันจะต้องเช็คนู่นเช็คนี่คือมันเป็นอะไรที่หวาดระแวงตลอดเวลานะคะแต่ถ้าสามีทำตัวดีนะคะทำตัวดีไม่เคยทำให้เราหวาดระแวงหรือสงสัยอะไรเลย เราก็จะอยู่แบบวางใจนะคะ แต่มันก็ใช่ว่าทุกคนจะดีหมดนะคะอันนี้ป้าแก้วไม่ได้มา ดับฝันใครนะคะ แต่ เมียฝรั่ง ไม่ใช่ เศรษฐีในชั่วข้ามคืนนะคะ การมีผัวฝรั่งเราไม่ใช่เศรษฐีในชั่วข้ามคืน เท่านั้นนะคะเอาละค่ะวันนี้ป้าแก้วก็ขอเอวังด้วยประการฉะนี้แล้วฝากทิ้งท้ายไว้อย่างนี้นะคะ คือทุกคนมีสิทธิ์ฝันมีสิทธิ์คิดนะคะ ในการที่อยากได้ฝรั่งรวยๆเพื่อที่จะมาเลี้ยงดูเราเราไม่ต้องทำงานไม่ต้องลำบากอีกแล้ว อย่างนี้ก็มีนะคะ ทุกคนมีสิทธิ์ฝันได้ป้าแก้วก็ฝันเหมือนกันว่า เฮ้ยอยากหาผู้ชายสักคนคือมึงไม่ต้องรวยมากหรอกแต่มึงดูแลฉันอย่างดี ไม่นอกใจฉันมีเวลาให้ฉัน แล้วก็ดูแลฉันแล้วก็ลูก นะ คือป้าแก้วไม่มีห่วงอะไรที่เมืองไทยไงคะคือมีห่วงแค่ลูกแค่หลานแค่นั้นเอง คือถ้าเขาดูแลคือคุณไม่ต้องมาดูแล support ส่งเงินเป็นแสนเป็นล้านให้ เพราะว่าเขาไม่มีให้อยู่แล้วนะ เพียงแต่ว่าเวลาที่ลูกเราต้องการเงินนะคะ หรือครอบครัวเราเดือดร้อน เขาสามารถที่จะมีน้ำใจในการที่จะช่วยเราแค่นี้ นะ ก็ได้นะคะ ส่วนเรื่องการทำงาน คุณถ้าคุณมีโอกาสได้มาอยู่ต่างประเทศทำงานนะคะป้าแก้วขอแนะนำว่าทำงานเราจะได้มีเงินนะคะ แล้วเราจะใช้จ่ายมากขึ้นนะคะ ในความภูมิใจของเราในการที่เรามีเงินของเราในการใช้เต็มที่นะคะ ดีกว่าเรามานั่งแบมือขอเงิน แต่เฮ้ยคุณ ในการที่เราได้ผัวคนหนึ่งมาไอ้การที่เราจะขอเงินเขามันเป็นเรื่องปกติ ถ้ามีผัวแล้วผัวไม่ support ผัวไม่ดูแลผัวไม่ให้เงิน จะเอาผัวมาทำไมจริงไหมคะ เอาละค่ะ วันนี้ป้าแก้วก็ขอเอวังด้วยประการฉะนี้แล้วจริง ๆ สวัสดีค่ะ
ป้าแก้ว Channel สวัสดีค่ะ